สวัสดีพวกหลานนักเรียนสั้นมัธยมศึกษาปีที่6เปิดทุกคนเนาะวันนี้กับเมนมาพบูครับอาจารย์แสงจันทร์พุทีิศัก,กดิ์เือเก่าเด้อซึ่งว่าอาจารย์จะมาสอนวิธีการแก้บทฝึกหัดวันนี้เนาะคลิปนี้นั่นอาจารย์จะพาแก้บทฝึกหัดที่อาจารย์ให้เวียกบ้านในสูงวงกนนาแต่ว่าเนาะพวกหลานได้แก้แล้วบ่ ถ้าว่าแก้แล้วก็เป็นติดตามไปนํากันเนาะเห็นว่าบนไดมันบทถึกบนไดมันอาจารย์แก้ผิดพลาดหรือว่าพวกเรา,น,า,าเนั้นแก้ผิดพลาดบอสจริงๆก็เป็นนําเบิ้งนําอาจารย์ได้เนาะเอาอยู่ในนี้คําถามเนาะจากตารางที่กาหนดในนี้นี่เนาะเพิ่นในซอกหามวลสารอะตอมของธาตุ x อิเล็กตรงนอกสุดของธาตุ y เนาะจุด อขอภัยเนาะจุเล่อบเวียนของธาตุอิกฮวันนี้มาไปเบังขอที่หนึ่งก่อนเนาะสำหรับขอที่หนึ่งนี้อ่าขอโก่อนฮัสซิแก้ขอที่หนึ่งนี่เนาะเขาต้องคำนึงถึงทฤษฎีการจัดธาตุของโจฮันนุฟกังโรเบร์ไรเนอร์นี้่นว่าเนาะแต่ละจุของธาตุประกอบด้วยสามธาตุ มวลสารอะตอมของธาตุกลางจะมีค่าใกล้เคียงกับค่าเฉลี่ยของมวลสารอะตอมสองธาตุที่อยู่ใกล้กันในต,ะตะารางเนาะวิธีเบิง่งเรือวิธีสังเกตนี้จากต,ะตะารางเนี่ยพวกหลานสังเกตทั้งทั้งแถวเนาะบอ่อยทั้งถันเบิ่งทั้งแถวี่ตามลวงยาวไปเลย,เยอ,อยู่ในนี้ทาอิฐอาจารย์สังเกตเบิง่ง อย่างก็มันะว่ามวลสารอะตอมของธาตุ x อาจารย์เสียลอ์ x ออกมาเนาะในนี้อาจารย์เอา x ออกมาคืออาจารย์เบิัง x บิัง x นี่เนาะจะเห็นว่าอยู่ระหว่างกลางของ60.5แลว้วกับ y อ่าซึ่งว่าบอเบิังตัวนี้เนาะเบิังตัวสามถ่านนี้ฉะนั้นจะได้เนาะ x เท่ากับ60.5บวก y หารสอง 2. อ่าแล้ว มาเบ่งไวบาานี่ไวนี้เนาะเห็นว่าอยู่กลางระหว่าง x ก,กับ74.9นี่ฉะนั้นเอาไวออกมาจึงได้74.9บวก x หารสองอ่าหารสองนี่ก็คือย้อนว่ามันสองธาตุตัวนี้เนาะ x กับ74.9นี่เนาะอยากได้ค่าสัลเลียแน่นอนต้องเป็นเอามาหารสองอ่าแล้วเวลานี้เนาะ จากสมผลที่หนึ่งนี่พวกร้านสังเกตดีๆเนาะสังเกตไว้นี่ x เท่ากับ61.4บวก y หารสองเวลานี้เขาได้ y แล้วนี่เนาะ y นี่เท่ากับตัวนี้เนาะต่อไปแม่นเขาจะเอา y นี้ขึ้นมาใส่อยู่นี้เอ,อ,เอนนิ้นว่าแทนสมผลสองใส่สมผลหนึ่งอ่าไปเบื่องต่อไปเนาะนี่เนาะเมื่อแทนสมผลสองใส่สมผลหนึ่งอาจารย์จะได้ x เท่ากับ หกสิบห้าจุดสี่บวกเจ็ดสิบสี่จุดเก้าบวกเอ็กซ์ฐานสองทั้งหมดตัวนี้เป็นของ y เมื่อกี้นี้หันอา่าส่วนสองเด้อเวลานี้เนาะเอาขึ้นพูดห่วมบาานีนซอกพูดห่วมตัวนี้ซอกพูดห่วมตัวนี้เพราะว่าเดี๋ยวนี้นี่มันเป็นหนึ่งพูดมนันเนาะในพจน์นี้สังเกตบังดีๆเนาะเลยตัวนี้จะมีสองพจน์นี่พจน์ของตัวนี้และตัวนี้เวลานี้คูณสองขึ้นมานี้เพื่อซอกพูดห่วมจะได้ อ่าหนึ่งร้อยสามสิบจุดแปดเนาะบวกเจ็ดสิบสี่จุดเก้าบวกเอกอ่าแล้วมาหารสองทั้งหมดนี่หารสองบเพราะว่าได้พูดห่วงเลยดิอ่าแล้วมาหารสองตัวนี้คือเกนะ้าเนาะเวลานี้เบื้องเถิงนี่เบื้องเถิงนี่เนาะเขาสามารถไล่โฮมเข้ากันเลยนี่ไล่โฮมเข้ากันตัวเลขนี้จะได้เยอะสองห้อยหาจุดเจ็ดบวกเอกคือเก้าหารสองหารสองคือเก้าอ่า วันเวลานี้เนาะสังเกตเบิ่งดีๆฝกหลานนะใส่วิธีการทางคณิตศาสตร์เนาะนอกคูณนอกในคูณในอ่าเวลานี้ตัวลุ่มนี่เนาะลุ่มสองตัวนี้เนาะจะมีหนึ่งเสมอเวลานี้เนาะฉะนั้นหนึ่งคูณขึ้นมาทั้งนี้จะได้โย่อสองห้อยห้าจุดเจ็ดบวกเอกคือเกา่าอ่าส่วนให้ซีซีได้มาจากสองคูณสองนี้เหนไหมในคูณใน อ่าจังสั้นเนาะต่อไปจะได้อีกนี้เท่ากับสองห้อยหาจุดเจ็ดบวกอีกส่วนสี่อ่าเวลานี้คูณสี่ขึ้นมาใส่อีกเหมือนบอกอ่าจะได้สี่อีกเท่ากับสองห้อยหาจุดเจ็ดบวกอีกอ่าส่วนสี่ตัวน,นี้คูณขึ้นมาฟรีแล้วเนาะจะอยู่นี้อ่าเท่ากับเท่าไรนี่ เวลานี้เนาะ 4x ลบ x เท่ากับ2ห้อย7เอา x ตัวนี้ลบมาแต่ใสย้ยอนว่านน่บวก x ตัวนี้ย้ายข้ามฝากมาจะได้ 4x ลบ x อ่าเมื่อย้ายาาไ x, x. ออยาไปแล้วจะยังเหลือแต่20.7นี้อ่าวันนี้ก็แก่สมผลปกติเนาะ 4x ลบ x นี้ยังอยู x ่ 3x เท่ากับ2ห้ 5. 7จะได้ ตัาแรกนี่ฮาทอนเอาอีกก็คือง่ายสามจากฟุลส่วนคูณน,นี้เนะาะมักพี่จะกลายเป็นส่วนหารจะได้สองห้อยหาจุดเจ็ดหารสามอ่าอีกนี้จะเท่ากับหกสิบแปดจุดหาหกอ่าเวลานี้เนาะถือว่าอีกของเขาเนาะหรือว่ามวลสารอะตอมของธาตุอีกแมนมีคาอยู่ยกหกสิบแปดจุดห้าหกเดอพลานเดอร์สำหรับแก้มากอะ มันก็นยาวสมควรได้ตัวนี้ได้วันนี้ขอขอกัาว่าซอกไฮเล็กตรงสั้นนอกสุดของวายเนาะสั้นอิเล็กตรอนนอกสุดของธาตุวายนี่เท่ากับซีนะเพราะว่าอยู่กล่องธาตุซิลิซิลิกอนหรือว่าซิลิซิออนนี้นอนอยู่ในจุ CA เออ่ะและมีอิเล็กตรอนสั้นนอกสุดถึงเท่าซี ข้อหมายว่าเนาะให้พวกร้านนักเรียนนี่จือว่าธาตุจุจุซีเอจะมีอิเล็กตรอนนอกสุดเมนซีอ่าทุกๆธาตุที่ยูจุซีเอฮั่นจะมีอิเล็กตรอนสันอกสุดเมนซีเ,เน,เน,นาะอันนี้ทฤษฎีวบทเรียนเนื้อในตั้งแต้าโมหะพวกร้านเลยอ่ามาเบิ่งอยู่ในข้อข้ออันนีน้เนาะสองหาจุและหบเวียนของธาตุอีก เมื่อเราได้มวลสารอะตอมแล้วเามาสอบจูและหอบเวียนจะได้ในนี้เนาะธาดอีกนอนอยู่จูที่สามเอหเวียนที่สี่พว่า,าดอีกนอนอยู่ในกล่องธาดอะลูมิเนียมอ่าการสอบหอบเวียนนี่เนาะหอบเวียนนี่แม่เขาใส่ทฤษฎีตัวแจกอิเล็กตรอนเนาะอันอ่า SPDF หันได้หมกเลยอ่าไปบังคืนเด้บอบทียนมาหาเด้อ เออคันลืมเลยกับโบได้แล้วเนาะเอาบกคนลืมได้สัสดนี้เนาะสำหรับคลิปนี้เนาะก็ถือว่าเงียบสมควรแล้วแต่ว่าการตอบคําถามมันยังบเบิได้ยังอยู่สองขอ้อฉะนั้นอาจารย์เสียงไว้ในคลิปคลิปต่อไปนี่แล้วเนะาะในคลิปต่อไปนี่ให้โบราติดตามเบิ้งอีกเนาะสำหรับคลิปนี้ก็แมนเอาเพียงแต่ข้อที่หนึ่งนี้อ่า เอาพวกเราไปเบิ่งคลิปที่สองเอยไป